ณาญาสิทธิราชย่อมเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยากยิ่งระบบราชการขยายตัวมากขึ้นอำนาจต่อรองของข้าราชการก็ยิ่งเพิ่มขึ้นความขัดแย้งในทำนองนี้จะพบได้ในกองทัพเช่นกัน ดิฉันไม่อยากจะ ให้คำนิยามหรือเรียกความเคลื่อนไหวของกลุ่มร230ว่า เป็นไปเพื่อประชาธิปไตยนะคะแต่คิดว่าน่าจะเป็นไปเพื่อสนองตอบอุดมการณ์ชาตินิยมมากกว่า คือกระแสความคิดเรื่องชาตินิยมนี้ผู้นำในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชก็พยายามที่จะช่วงชิงที่จะใช้กระแสชาตินิยมนี้เพื่อครอบครองพื้นที่ในส่วนของความเป็นรัฐชาติในฐานะแกนกลางไว้ได้สูงสุดในแง่หนึ่งก็ประสบความสำเร็จนะคะเพราะอำนาจการเผยแพร่ข่าวสารข้อมูลของระบอบย่อมมีเหนือฝ่ายอื่นเป็นจำนวนมากแต่ก็ทิ้งความไม่ลงรอยไว้ในชาตินิยมและราชาธิปไตยมากทีเดียวเพราะความไม่ลงรอยดังกล่าวนี้เองที่นักปฏิวัติชาตินิยมรุ่นแรกๆใช้เพื่อเผยแพร่อุดมการณ์ประชาธิปไตย ไม่ว่านัก